สวัสดีครับ สวัสดี มื้อนี้อยู่กับบ่าวต๊ะ คำตากล้าครับผม มื้อนี้ออกมาโคกหนองนา เพราะว่าจะมาขอเพิ่น ขอบักถั่วบ่าวนิพนธ์กับอีบินเพิ่นไปตำ แต่เพิ่นบ่อยู่ครับ มีกล้องวงจร ได้เว้าผ่านกล้องวงจรก็ได้ หาเพิ่นเปิดเบิ่ง ถ้าเพิ่นได้ยิน เพราะเดี๋ยวนี้ก็มีซุอย่างแล้วอยู่โคกหนองนา มีเพิ่นก็ติดกล้องวงจรไว้ ย้านคนมาลักของ ย้านคนมาเฮ็ดอิหยังอยู่นี่ มื้อนี้ก็จะมาขอถั่วเพิ่นไปตำครับ พอได้เอาไปตำ หรือเอาไปกินกับป่นกบป่นปลาดุกแปงสั่นนะครับ ตอนนี้ก็ฮอดสวนเป็นที่เรียบร้อยครับผม ไป เพิ่นบ่อยู่ก็ขอเพิ่นไป เฮาก็ขออยู่ เฮาก็ขออยู่ แต่คนบ่อยู่เฮาก็ฮ้อง เฮาก็เว้าไปจั่งซั้น ถ้าเพิ่นรู้จักเพิ่นได้ยินก็นำกล้องวงจรเพิ่นก็น่าจะรู้จักครับ นี่ ตอนนี้ก็มาเอาบักถั่ว ถั่ว นี่ ถั่วครับ เด็ดไปเลย บ่ได้เอาหลายแล้วครับ เอาพอตำ คนบ่อยู่เริ่มแก่เบิดแล้วครับ บ่เด็ดกินจักเทื่อ เริ่มแก่แล้ว โอ้ย แม่ง มด มีฮอดมดแดง บ่ฮู้ว่าฉีดยาบ่เด้นี่ บ่าวต๊ะ คำตากล้าก็บ่รู้ครับว่าฉีดยาบ่ ก็จะเอาไปก็จะไปล้างคือเก่าครับ จะไปล้างอีกรอบหนึ่ง โอ้ย มันจะหมากใหญ่ๆ ยาวๆ เลย เอ้า หลุดมือ โอ้โห ดอกไม้ ดอกไม้ก็ปลูกใส่เลาะผักก็งามตัวนี้ ถั่วเพิ่น ได้ยินว่าเพิ่นไปสารคามครับ บ่าวนิพนธ์ เพิ่นไปสารคาม เพิ่นไป บักถั่วเพิ่น โอ้ เดี๋ยวเพิ่นหันกล้องมาหาแล้วครับ กล้องนี่ กล้องเพิ่น เห็นบ่ เป็นไฟสีขาวๆ นะ เพิ่นหันกล้องมาแล้ว ก็บ่ได้มาเอาอีหยังนะครับ มา นี่ล่ะ เอาบักถั่วไปตำ ขอบักถั่วไปตำ เอาบักถั่วไปตำนาครับ โอ้ บักเขือ บ่มีคนกินจักเทื่อ แก่เบิดเด้นี่ เก็บไปนำบ่พี่น้อง เก็บบักเขือไปนำบ่ มะเขืออันนี้ก็เพิ่นก็ โอ้ หลายคักอยู่เลย มันกินทัน ผักสลัดเพิ่นก็จนแก่เบิดพุ้น บ่ได้พามาเบิ่งเฮือนครับมื้อนี้ เดี๋ยวบ่าวนิพนธ์มาพุ้นล่ะ จั่งสิพาออกมาเบิ่งเฮือน สิออกมาหาบ่าวนิพนธ์อยู่ ผักแพว ผักสะระแหน่ อันนี้บ่ฮู้ว่าผักหยังครับนี่ แต่ทุกคนว่าเอาไปกินกับลาบได้ บ่ฮู้ว่ามันกินได้บ่ก็บ่รู้ครับ ต้นไม้ต้นไรเพิ่น โอ้ ผักขี้เหล็กก็มีพุ้น ต้นมะพร้าวเพิ่นยังบ่ปลูกตัวนี้ นั่นเพิ่นปลูกแล้ว ต้นบักนาว นะครับ โอ้ ได้การ บักพริกกะดกคัก บักพริกอะ เริ่มเน่าเบิดแล้ว บักพริกก็ได้ มีคนอยู่เทื่อ ช่วงนี้บ่าวนิพนธ์เพิ่นเริ่มหาออกถ่ายยูทูบแล้วครับ ออกถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้ว ก็บ่ฮู้ว่าไปถ่ายอยู่ไสแน่ ก็ทั้งที่แน่ๆ ก็แค่รู้ว่าไปรวมตัวอยู่สารคามครับ สารคาม ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปถ่ายอิหยัง เพราะว่าเห็นบ่าวเอเพิ่นอัปเดตลงยูทูบอยู่ตลอดครับ อยู่เรื่อยๆ น่าจะไปหาอยู่ น่าจะไปหากันครับ บ่ฮู้ว่าไปนัดกันอยู่ไส เพราะว่าต้องโทรนัดบ่าวเอแล้วว่าไปไส บ่ฮู้ว่าจะพากันไปถ่ายคลิปอยู่ไสครับ แต่มื้อนี้ก็เข้ามาเก็บบักถั่วครับ นี่ บ่ต้องเว้าหลายครับ ใจห่าง นี่ เก็บบักถั่วแล้ว เราก็จะเอาไปตำ ตำกินเที่ยงครับ เพราะว่าตอนเช้านี่กินข้าวมาแล้วครับผม ถั่ว สุดยอดครับ นะ บักพริกเครือเพิ่นเอาซะบ่ คือเก็บเอาบ่ครับนี่ พริก บักถั่วก็ได้ล่ะ พริกเพิ่นกะดกอยู่นี่ บักผักบุ้งเพิ่นก็มี ผักบุ้งก็เริ่มจะแก่แล้วครับนี่ ผักอีตู่นะ ผักบุ้งเพิ่นเริ่มแก่แล้ว ใส่เนื้อย่างครับ มีสองแปลงตัวนี้ ผักบุ้งเพิ่นมีสองแปลง มื้อวานนี้มีเอื้อยบ่าวนิพนธ์มาส่องเบิ่งให้ครับ มาส่องเบิ่งอันโคกหนองนาให้ โอ้ ปลูกกระโทกโลกตัวนี้ โทกโลกเอ็ดข้างนั้นพร้อม โอ้ คักครับวะ สุดยอดครับ สุดยอด บ่ได้ออกมาดนแล้วครับ บ่ได้อัปเดตให้เบิ่งจักเทื่อ ออกมาก็จักจะออกมาเฮ็ดจั่งใดครับ เพราะว่าบ่าวต๊ะ คำตากล้าก็ยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือกัน ได้ตัดป่ายางออกให้ป้า ตัดป่ายางออกให้ป้าครับ เพราะว่าแลกที่ดินกันครับ ก็เลยได้ยากตัดไม้ยางออกให้เพิ่น ก็เลยบ่ได้ออกมาหาจักเทื่อ นี่แหละที่ว่าท่านผู้ชมว่า คือบ่ไปเฮ็ดเฮือนซอยบ่าวนิพนธ์แหน่ กะบ่าวต๊ะ คำตากล้าก็ยากเฮ็ดอันนำป่ายางครับ ตัดออกให้เพิ่นเฮ็ดนำพ่อสองคน ก็เลยบ่มีเวลาออกมาครับผม บ่มีเวลาออกมา ครับ โอ้ เครือบักบวบบ่นี่ แม่นบ่ครับ น่าสิแม่นเครือบักบวบ โอ้ย หมากบวบ เอาไปแกงใส่ปลาดุกครับ โอ้ย คักกะเด้นี่ อ่อนๆ นี่ อ่อนๆ แกงใส่ปลาดุกมันละคักเลย ฮังมดแดงก็ใส่ต้มปลา ไปนำกันออดลอด เป็นตาดกอยู่แล้วครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อหน้าจะเข้ามาเก็บบักเขือครับ บักเขือเพิ่นจะแก่แล้วเด้ เอามาเก็บบักเขือไปกิน โอ้ย ลูกน้องเพิ่นก็มาย่างวนอยู่บัดนี้ อันนี้แปลงหญ้าครับนี่ แปลงหญ้า เอื้อยปิ่นเพิ่นปลูกหญ้าตัวหม่องนี่ <laughs> บอกแปลงซั่นล่ะครับ มันฮกเองครับ มันฮกเอง หญ้ามันขึ้นเอง เพิ่นบ่ได้เปิดน้ำหดตัวนี้ เพิ่นบ่ให้หดน้ำให้บ่ เปิดก๊อกใส่สปริงเกอร์นะครับ โอ้ น้ำท่วม ไปบ่ได้เลยนี่ โอ้ เสียดายแต่อันผักสลัดนั่นนะพี่น้อง พู้นนะ แก่เบิดแล้ว เอาส่ำนี้แหละเนาะ เอาส่ำที่ว่าน่ะพี่น้อง นี่แหละ เอาไปตำ ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละครับ แค่ออกมาเก็บบักถั่วซื่อๆ ก็จะกลับแล้ว เพราะว่าจะไปเฮ็ดงานอีก ไปแล้วครับผม มื้อนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ จะได้ออกมาเฮ็ดหยังอีก เพราะว่าตัดไม้ยางก็จะแล้วแล้ว จะออกมา ถ้าว่างๆ ก็จะออกมาซอยเพิ่นอยู่ดอก เพราะว่ามีคนทักหาครับ วิโรจน์ เพิ่นทักหาอยู่ คือบ่มาเฮ็ด มาพี้แหน่ว่าซั่น ครับ ยากงานครับ บ่ค่อยได้ไปไส ก็เดี๋ยวรอบหน้าครับ รอบหน้า อีกบ่โดนดอก ก็จะแล้วแล้วก็จะได้ออกมาซอยคือเก่าครับ บ่ถิ่มเพิ่นดอก อ้ายน้องกันบ่ถิ่มเพิ่นดอกครับ ก็จะได้ออกมาซอยคือเก่า แต่ตอนนี้ก็ยากเวียกเอาของอยู่นะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ติดตามไปเรื่อยๆ ครับผม สวัสดีครับ